สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูวิวกันอีกครั้งในวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นป สอง ค่ะ วันนี้นักเรียนป สอง ของเราเราจะมาทำแบบทดสอบท้ายบทหน้าที่ เก้าสิบห้า กันค่ะ นักเรียนที่มีหนังสือให้เปิดเลย ใครที่ไม่มีก็ใช้สมุดขึ้นมาจดตามเหมือนที่ครูเคยพาทำนะคะ แบบทดสอบนี้ให้เราวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง คนที่ไม่ได้เอาหนังสือกลับบ้านก็เขียน หนึ่งถึงสิบ ไว้ แล้วก็รอเขียนคำตอบที่คิดว่าถูกที่สุด โดยดูจากคลิปต่อไปนี้ไปด้วยกัน มาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งถามว่า ใครซื้อสินค้าตามหลักความจำเป็นได้เหมาะสมที่สุด มีช้อยอยู่สามข้อ หนึ่ง เดือนซื้อเสื้อผ้าตามแฟชั่น แฟชั่นออกอะไรมาก็ซื้อตามนั้น อันนี้ใช่ไหม ใช่หลักความจำเป็นไหม สอง ดาวซื้อของเล่นราคาแพง อยากได้ของเล่นมากแล้วก็ซื้อแพงมาก อันนี้ถือว่าถูกตามหลักความจำเป็นไหมคะ สาม เด่นซื้อรองเท้าแทนคู่ที่ขาด ในสามข้อนี้ใครซื้อตามหลักความจำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องใช้จริงๆได้ถูกที่สุด ถ้านักเรียนคิดว่าข้อไหนน่าจะเป็นข้อที่ซื้อตามหลักความจำเป็นที่ถูกเหมาะสมที่สุดให้วงกลมข้อนั้นเลยค่ะ ครูวิวจะยังไม่เฉลยนะ ข้อสอง การประกอบอาชีพใดเกี่ยวข้องกับงานบริการ จำเรื่องเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่ครูเคยสอนได้ไหม อาชีพที่เกี่ยวกับการขายสินค้าก็คือต้องมีสินค้าที่จับต้องได้ และผู้ซื้อเอาเงินมาแลกให้กับผู้ขายและผู้ขายถึงทำสินค้าให้ ส่วนงานบริการก็คืองานที่ไม่ได้มีสินค้าที่จับต้องได้ แต่ผู้ขายทำหน้าที่ให้บริการด้านอื่นให้กับผู้ซื้อ อาชีพไหนเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริการจำได้ไหมคะ มีหนึ่ง การปลูกผักขาย เอาผักไปขายเนี่ย ใช่บริการไหม สอง ขายเสื้อผ้า แล้วก็สาม พนักงานธนาคาร ถ้าใครตอบจำไม่ได้ข้อนี้เนี่ยต้องกลับไปดู อี พี สิบสี่ สิบห้า มีคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ ใครจำได้แล้วก็วงกลมเลย ต่อไปข้อสามง่ายมาก อาชีพใดถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ประจำ รายได้ประจำหมายถึงมีรายได้อยู่ทุกๆเดือน อาชีพไหนคะ หนึ่ง ตำรวจ สอง แม่ค้า สาม ชาวนา สาม อาชีพนี้อันไหนได้เงินเดือน มีเงินเดือน ได้ทุกเดือนแน่นอน ง่ายมากนะ ต่อไปข้อสี่นักเรียนต้องดูภาพค่ะ สินค้าใดต่อไปนี้ไม่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ภาพที่หนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับ ภาพที่สองก็คือกล่องยาสามัญประจำบ้าน ยารักษาโรคเนาะ แล้วก็ข้อที่สามก็คือเครื่องนุ่งห่มหรือเสื้อผ้านั่นเอง อันไหนไม่จำเป็นนะคะ ขีดเส้นใต้ไม่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ง่ายง่าย ต่อไปข้อห้าค่ะ ถ้าเลือกซื้อสินค้าประเภทเดียวกันหลายๆยี่ห้อ อ่ะ สมมุติเราจะซื้อน้ำเหมือนที่ครูเคยทำตัวอย่างเกี่ยวกับการซื้อเข้าไป ถ้าเราจะต้องเลือกซื้อน้ำหลายๆยี่ห้อ มันมีหลายยี่ห้อให้เลือกเหมือนตอนที่เราไปเซเว่นแล้วเราจะเลือกซื้อน้ำเปล่า นักเรียนควรเลือกจากอะไรลงมาคะ เหตุผลใดเป็นอันดับแรก มีหนึ่งก็คือเลือกราคาถูก สอง เลือกปริมาณมากกว่า หรือสาม เลือกที่มีคุณภาพดีกว่า ต่อไปข้อหกค่ะ อันนี้ถามง่ายๆ การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่งผลดีในด้านใด อ่า บัญชีรายรับรายจ่ายส่งผลดีด้านใด หนึ่ง หารายได้ได้เพิ่มขึ้น ใช่ไหม สอง ทำให้เรารู้จักวางแผนการเงิน หรือสาม ทำให้เรามีเงินเพิ่มมากขึ้น อันไหนเป็นผลดีของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ น้อยซื้อนมข้นหวานลดราคาครึ่งหนึ่ง แต่จะหมดอายุในวันพรุ่งนี้มาห้ากระป๋อง ก็คือไปเจอร้านหนึ่งขายนมข้นหวาน แล้วมันลดราคาสมมุติเนาะจากกล่องกระป๋องละ ห้าสิบบาท ลดเหลือยี่สิบห้าบาท เฮ้ย มันถูกลงนะ ก็เลยซื้อมาห้ากระป๋อง แต่มันจะหมดอายุวันพรุ่งนี้ นักเรียนคิดว่าการกระทำของน้อยเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ หนึ่ง เหมาะสมเพราะซื้อได้ถูกมาก อ่า มันลดครึ่งราคาไง หรือสอง ไม่เหมาะสม เพราะซื้อมาเยอะเกินไป คนอะไรจะกินนมข้นหวานตั้งห้ากระป๋อง หรือสาม ไม่เหมาะสม เพราะว่าน้อยเนี่ยซื้อสินค้าใกล้หมดอายุมา ซื้อมาตั้งห้ากระป๋องแล้วจะหมดอายุพรุ่งนี้เราจะเอาไปใส่อะไรกินคะ จะ จะทันไหม จะกินทันไหม พรุ่งนี้ก็หมดอายุละ อันไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปข้อแปดค่ะ ถ้าเราใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นมากกว่ารายได้ จะเกิดผลอย่างไร หมายถึงว่าถ้าเรามีรายได้ สมมุติมีรายได้ สองร้อย บาท แต่เราเอาไปซื้อของในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย มากกว่ารายได้ของเรา ซื้อของเกิน สองร้อย บาทเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดผลอะไรบ้าง หนึ่งก็คือมีหนี้สิน มีหนี้ก็คือ เฮ้ย เงินไม่พอไปยืมของคนอื่นมา ไปยืมนู่นยืมนี่มา จนถ้าเกิดเรามีเงินข้างหน้าเราก็ต้องไปคืนก่อน อันนี้คือหนี้สิน สอง ทำให้เรามีเงินเหลือออม สาม ทำให้มีเงินค่าจ้างน้อยลง คำตอบอยู่ในคำถามของเกมปีนเขาด้วย ถ้าจำได้ ต่อไปข้อเก้า ใครมีวินัยในเรื่องการใช้เงินมากที่สุด อ่า นี่ก็ถามง่ายๆนะคะ แล้วเราก็แค่ต้องอ่านช้อยของเรา หนึ่ง วันชัยใช้จ่ายเงินมากกว่ารายได้ เฮ้ย เหมือนข้อเมื่อกี้เลย สอง วันใหม่ใช้จ่ายเงินในสิ่งที่จำเป็น อ่า แล้วก็ข้อสาม วันชาติยืมเงินเพื่อนเพื่อเอาไปซื้อของที่ต้องการ ใครต่อไปนี้มีวินัยในเรื่องการใช้เงินมากที่สุด โห คำถามง่ายอะ ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้าย ถามว่าข้อใดสอดคล้องกับหลักการใช้จ่ายเงินที่ดีนะคะ ขีดเส้นใต้ที่ดี มาดูกันค่ะ ช้อยข้อที่หนึ่งบอกว่ามีรายรับน้อยกว่ารายจ่าย ข้อสองมีรายรับมากกว่ารายจ่าย แล้วก็ข้อสามมีรายรับเท่ากับรายจ่าย จำคำว่ารายรับรายจ่ายได้ใช่ไหม อันไหนเป็นหลักการใช้จ่ายเงินที่ดีคะ จากที่ครูวิวอ่านให้ฟังแล้วทั้งสิบข้อ คราวนี้ครูให้โอกาสนักเรียนในการที่จะไปหาคำตอบที่ถูกต้องมา อาจจะหยุดวิดีโอไว้ แล้วก็เปิดกลับไปดูคลิปเก่า หรือเปิดกลับไปดูในหนังสือตรงเก่าๆที่เราเคยเรียนมาแล้วก็ได้ เพื่อที่จะให้นักเรียนหาคำตอบที่ถูกต้องมากที่สุด นี่คือเหตุผลที่ครูจะยังไม่เฉลยทันที เพราะอยากให้นักเรียนลองหาคำตอบที่มันถูกต้องก่อน ถ้าเราอ่านดีๆ คิดดีๆ นักเรียนจะสามารถทำทั้งสิบข้อนี้ได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้ว สิบข้อตรงนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งครู อืม จนกว่าจะมั่นใจว่าถูกต้องที่สุดแล้ว และเมื่อถ้าเปิดเทอมนะคะ ครูจะพาเฉลยตรงนี้ แล้วก็จะเก็บคะแนนเมื่อเราเปิดเทอมอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นงานวันนี้นะคะ มีแค่แบบทดสอบ สิบข้อนี้ หาคำตอบที่ถูกต้องที่สุด วงกลมอันที่ถูกต้องที่สุด เมื่อมั่นใจแล้วก็ให้เก็บเอาไว้ เพราะไม่มีการบ้านค่ะ แต่เมื่อเราเปิดเทอมนะคะ ครูจะเฉลยหน้านี้แล้วก็เก็บคะแนนจากเราเมื่อตอนเปิดเทอมค่ะนะคะ สำหรับวันนี้ครูวิวมีเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนนะคะ ให้ปลอดภัย ดูแลตัวเองจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย